สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ ขอบพระคุณที่กดติดตามสำหรับพี่น้องที่กำลังมองหาแว่นไว้ใส่กันแดดนะครับ ลองเข้าคลิกชมที่ใต้คลิปได้เลย สำหรับวันนี้นะครับ ก็ถ้าท่านใดกำลังมองหารถเอนกประสงค์นะครับ เอาไปใช้งานก็ลองมาชมคันนี้ดูนะครับ เป็น Honda CR-V ปี 2003 นะครับ เครื่อง 2.0 นะครับ ลองชมดูว่าจะสวยเข้าตาหรือเปล่านะครับ ราคา 109,000 บาทนะครับ รถคันนี้ติดแก๊สระบบ LPG เปลี่ยนเครื่องยนต์มาใหม่แล้วนะครับ วางเครื่องใหม่นะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับสำหรับใครที่กำลังมองหารถเอนกประสงค์ที่มันคุ้มค่าเอาไปใช้งานได้จริง ก็ลองศึกษาดูครับ ในส่วนของ CRV นะครับว่ามันใช้งานได้จริงหรือเปล่า ติดแก๊สมันจะเป็นแบบไหน วางเครื่องมันจะเป็นอย่างไร สามารถเข้าไปหาความรู้เพิ่มเติมได้ในส่วนของ CRV Club Thailand นะครับ ในแฟนเพจ Facebook นะครับ หรือใน YouTube ก็มีนะครับ มีคนรีวิวไว้นะครับ และที่สำคัญนะครับ ถ้าท่านชอบจริงๆ หรือสนใจจริงๆ อยากจะได้คันไหนก็ตามนะครับ ถ้ามีช่างหรือมีเพื่อนที่เขามีความรู้นะครับ ก็พาไปดูหรือจ้างช่างไปดูก็ได้นะครับ เอาให้มันชัวร์ๆเอามารถใช้งานให้มันคุ้มค่านะครับ ให้ค่าวิชาช่างไปเลยนะครับ สำหรับคันนี้นะครับ พร้อมใช้วิ่งไกลได้นะครับ ใช้งานได้ปกตินะฮะสำหรับคนที่ใช้รถแก๊สอยู่แล้วก็คงจะเข้าใจว่า มันใช้งานได้แบบไหนนะครับ ระบบแก๊สก็เอาไปใช้งานได้นะครับ ครับอย่างที่นำเสนอไปว่ารถแก๊สหรือรถไม่แก๊สเนี่ย ถ้าเราสนใจจริงๆ เราก็ต้องศึกษาเพิ่มเติมนะครับ มันไม่ใช่รถมือหนึ่งนะครับ มันเป็นรถมือสองที่ผ่านการใช้งานมาแล้วนะครับ เราต้องมีความเข้าใจกับรถประเภทนี้ในระดับหนึ่งนะครับทำไปใช้ไปมีอาการก็ซ่อมไปนะครับ แต่ต้องคัดดีๆ มีอาการซ่อมได้แต่อย่าซ่อมทั้งคันครับ ค่อยๆทำค่อยๆเก็บอันนี้โอเค เอานะครับ ถ้าใครสนใจจริงๆ ก็ต้องศึกษาหาข้อมูลเพิ่มเติมด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคันไหนก็ตามนะครับ คันที่ผมมานำมาเสนอหรือสิ่งที่ผมเอามาเสนอเนี่ย มันเป็นเพียงส่วนหนึ่งนะครับ เหมือนเป็นเป้าหมายครับ เราเจอแล้วเราก็ต้องไปพิสูจน์ทราบนะครับ ว่ามันเป็นอย่างไรนะฮะ ผมเป็นกองหน้านะครับ ส่วนการตัดสินใจก็เป็นเรื่องของแม่ทัพทุกท่านได้เลยนะครับ ก็ตัดสินใจจะเข้าไปตีป้อมหรือจะเข้าไปยิง จะเข้าไปซื้ออะไรแบบนี้นะครับ ก็ประมาณนั้นเลยนะฮะ ผมเป็นกองสอดแนมครับ เอามาให้ชมมารายงานนะครับ ที่เหลือแม่ทัพทุกท่านตัดสินใจได้เลย ก็ขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามและกดรับชมนะครับ คันนี้ถือว่าสวยนะครับ หน้าเดิมหลังเดิม เอาไปใช้งานได้นะครับ เครื่องยนต์ก็เปลี่ยนมาแล้วนะครับ วางเครื่องมาให้ใหม่ ถ้าใครสนใจมีวิธีการเดียวที่จะทราบได้ คือต้องไปทดลองขับนั่นแหละครับ พาเพื่อนพาช่างไปชมเลย หาความรู้ได้นะครับในแฟนเพจ Facebook ขอบพระคุณทุกท่านมากๆนะครับ ขอให้ได้รถใช้ครับผม